สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งไก่ป่า ไก่ป่าก็มีหลายครับ ใครสนใจอยากจะได้ไก่ป่า ป่าแท้ นี่ลูกมันครับ นี่ตัวแม่ ใครสนใจผมสิขายครับ ไก่ป่า งามๆเลยครับ ป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีอยู่ประมาณหกเจ็ดตัวนี่นะครับ ไก่ป่ารุ่นนี้ หลายครับ ใครสนใจอยากได้ไก่ป่า ป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นไก่หนุ่มอยู่ครับ ไก่ได้ประมาณหกเจ็ดเดือน มวลหมู่มันไปหากินไสบุ นี่ครับ มาอีกแล้วตัวหนึ่ง ฮอดเวลากินข้าวมันก็มาครับ ไก่รุ่นนี้สิมีอยู่สามตัวครับ ตัวแม่ตัวหนึ่ง งามๆนะครับ ปลาแท้ หูขาวครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามผมได้ครับ ขายราคาบ่แพงครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ผมนำด้วยครับ ขอบคุณครับ